One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาผสมเหยื่อให้นานารับชมนะครับ เหยื่อที่ผมใช้จะมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ
แล้ว
อันนี้เป็นไผ่เขียวนะครับ ผมใช้2ถุง แล้วก็ขนมปังอีก2ถุง อันนี้ก็จะเป็นมะขิดถุงหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นโอเมก้าผมใช้โอเมก้า2ถุงหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นลำ 1ถุงนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันก็คือ ลูกยอ ที่ผมใช้นะครับ โอเคครับ มาดูการวิธีผสมของผมเลยนะฮะ
โอ้โหหอม
หอมมากเลย
ใช่
หอมมากเลย แล้วก็ขนมปังนะครับ
ถุงกันเลย
ผสมกันเลยครับ
โอ้บ้านหาได้เด็ดนะคะ
แล้วขนมปังนะครับใส่ไป2ถุงเลยครับ นี่ก็จะเป็นลำนะครับ ลำละเอียด ประมาณถุง1 กิโล1ถุง นี้เป็นโอเมก้า
ชูลูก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 
โอเคครับ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาใส่มะขิด
โอ้เดี๋ยวดีมาก
แล้วก็มาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ
โมเดี๋ยวก็อันนี้ พี่เป็น เฮ้ยพี่ดีบนเอง พี่
โอเคครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว
ดี เห็น
เราก็มา
อยู่
อันนี้เรา
เห็น
ก็มา
พี่มัน
เอาลูกยอเลยนะครับ
ยิ
กันเอาแต่น้ำมันนะครับ
งดอกพี่ไว้ละ
โอเคครับ นี่
พี่ดูด้วยไม่ พี่ได้ พี่เห็น ได้พี่ออกบ้าน อยู่ไม่ เห็น พี่ เลย พี่ ดีมาก พี่ดีมากตัดการพี่ซี ดูกัดการพี่
เอาแต่น้ำมันนะครับ
พี่
เราก็กัดเอาแต่น้ำมันนะครับ
พี่ดู พี่ดูว่า ให้จัดการ พี่ยกเป็นนี่โยพี่ดูสิ
โอเคครับ
สวยๆหน่อย
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นมันใช้ได้
พี่ดูไป พี่เป็น พี่ พี่ ว่าให้จัดการพี่ซี พี่ อิ๋วเป็นลูกพี่นะ พี่นะ มา
โอเคครับ เราผสมเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ถังนะครับถังที่เรา หมักไว้ประมาณ3 คืนนะครับ เราก็ตกได้เลย
พ่อพ่อ พ่อเดิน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  เดินเดินเดินด้วย
ครับผม
พ่ออันพ่อ โนอาได้บอก
ครับผม โอเคครับ
พ่อ พ่อ
เอาใส่ถัง 2-3 คืนนะครับ จะใช้ได้ครับอันนี้ที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดฝาให้แน่นๆนะครับ นี่ครับ ปิดให้แน่นเลยครับ ถ้าไม่อากาศเข้านะครับ
มาเร็วบายบาย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ผสมเหยื่อกันเรียบร้อยแล้ว หมักไว้ประมาณ 2-3 คืนนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ ก็เอาออกไปตกได้เลยครับ กลิ่นก็จะดีหน่อย ถ้าไปตกพรุ่งนี้ก็พอได้อยู่ แต่ว่ากลิ่นก็จะไม่แรงเท่ามาเราหมัก 2-3 คืนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ผมทำเหยื่อตกปลาที่ผมใช้ตกประจำก็จะเป็นเหยื่อตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอด โอเคครับ ขอบคุณครับ เร็ว บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย จุ๊บ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of
บ๊ายบาย จุ๊บ